สวัสดีอย่างเป็นทางการพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นะฮะ
สวัสดีครับพี่ ยินดีมากครับ
ตำนานตอนแรกตอนแรกจะมาเอาก่อนก่อนเลิกเล่นจะมาถ่ายก่อนเลิกเล่นโอ้โหคุณนี่สุดท้ายของ กรุงไทยแล้วเพื่อนๆชาวบ้านชาวช่องเขา ไปทำอย่างอื่นกันหมดแล้ว
อ๋อ <laughs>
เล่นทันไอเหมียวใช่ไหม
ทันครับทัน
ไอเหมียวไปเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นเสี่ยอยู่ที่เชียงใหม่แล้ว
ผม ผมเข้ามาตอนเอ่อตอนนั้นที่ที่จะมาอะไรนะกรุงไทยที่ได้เขาได้รองแชมป์
เออ อ่าอ่าอ่า
แล้วเสร็จแล้วปีต่อมาเนี่ยแหละผมเข้ามาแล้วเหมียวก็ย้ายไปชลบุรี
อ๋อสลับกัน
ใช่พี่แป๊ะก็ไปเมืองทองเอ้ยพี่พี่พี่แป๊ะยังอยู่
เออ อ่า
ก็อยู่พร้อมอยู่อยู่พร้อมพี่แป๊ะ
อ่า
พี่แป๊ะพี่ปอมพี่บอยพี่อ่ำอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มีเหมียวออกคนเดียว
อ๋อ ก็ชุดนั้นก็คือหลังจากที่เขาได้แชมป์ถูกป่ะ
ครับ ใช่ครับใช่เขาได้แชมป์ผมก็เข้ามา
ใช่ป่ะหลังจากที่เขาได้แชมป์ อ๋อ
เอ้ยแล้วเขาเขาได้รองแชมป์ใช่ไหมหรือหรือแชมป์
เขาเขาได้หลังหลังจากที่ได้จากชลบุรีชลบุรีชลบุรีก็เป็นแชมป์แล้วปีนั้นกรุงไทยเป็นรองแชมป์
อ่า ครับ ครับ
เข้ามาปีนั้นพอดีปีที่เล่น เอ เอฟ ซี ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ตอนที่ย้ายมาย้ายมาจากนครปฐมป่ะ
ใช่ครับพี่
ทำไมเขาถึงแบบเห็นแววเราตอนนั้นนะเบนซ์
ต้องเท้าความว่ามันอาจจะมีปัญหานิดๆพี่ก่อนก่อนหน้านี้ครับ
เออ อ่า
คือเหมือนกับว่า อ่าปีที่นครปฐมจะเล่นไทยลีก
อ่า
แล้วก็อ่าตอนนั้นน่ะเขาก็บอกว่ามันต้องจัดอะไรนะจดนิติบุคคลอะไรประมาณนี้ครับพี่คือผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะ
อ่านี่คือบุคคลอ่า อ่า อ่าแต่มันไม่ได้
ใช่เสร็จแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดจดไม่ได้เนี่ยอ่าสโมสรต้องหยุดยุบลงไปนะเสร็จแล้วเหมือนกับว่า เฮ้ย เอาไงอ่ะแล้วแล้วทีมจะเอาไงต่ออย่างเงี้ย
อ่าเคว้งเลย
แล้วเขาใช่คือคือเหมือนตอนนั้นคืออ่าระบบฟุตบอลบ้านเรามันก็ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมพี่
เออไม่ค่อยมืออาชีพ
คราวนี้เหมือนกับว่ามันมันหยุดพอดีอย่างเงี้ยครับแล้วคราวนี้
อืม
ปีใหม่พอดีมันก็เป็นจังหวะที่เหมือน เหมือนพี่เรวัตอย่างเงี้ยครับ
อืม
เรวัตมีเรียนเขาก็
เรวัตมีเรียน
ใช่เขาก็คุยกันตอนนั้นก็ส่งข้อความมาอวยพรปีใหม่อะไรกันอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
อืมอืม
พอดีก็คิดว่าเฮ้ยนึกได้ว่าพี่คนนี้เขาเล่นอยู่ที่กรุงไทย
อ่า
เฮ้ยพี่ผมขอไปลองคัดบอลหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
นี่คือเอางี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เอางี้เลยแบบด้วนๆเลยคือแบบว่าไม่ได้แบบว่ามีโปรไฟล์แบบเขาอยากดงอยากได้เหมือนคนอื่นๆเขา
ใช่ คือ คือ ไม่ไม่คือตอนนั้นคือเหมือนเรา แค่
โนเนม
ใช่ลองลองถามดูพี่ไม่ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าเราลองถามไปแล้วเนี่ยสโมสรเขาจะว่าไหมหรือว่า
อ่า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 
อ่าไปนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาบอกเฮ้ยได้ลองลองมาสิ
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับงั้นเดี๋ยวพี่ลองลองเกริ่นให้ผมหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมจะได้ไปคัดดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่าผมก็เก็บของเก็บ เซ็ตรถอะไรต่ออะไรเติมเงินในโทรศัพท์แล้วก็ขับไปเลย
อ่า อ่า
เขาบอกพี่อย่าวางนะพี่ผมไม่เคยเข้ากรุงเทพ
นั่นคือมาจากนครปฐมเลย
มาใส่ small talk แล้วก็ มาพี่แยกนี้แล้วพี่อย่าเพิ่งวางนะพี่
หลงเดี๋ยวหลง
ใช่พี่คือไม่ได้เลยคือว่าอย่าคาดกันแม้แต่นิดเดียวอะถ้าคาดกัน
ตอนนั้นไปคัดที่ไหนอ่ะ
ไปที่คูบอลครับ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
คูบอล
ใช่ป่ะกกมแปด
คูบอล กมแปดครับ
เออ
ก็ไปอยู่กับเขาอะครับจนเขามีบ้านอ่าบ้านเช่าของธนาคารกรุงไทยอะเขาให้อยู่ผมก็ไปไปอยู่ข้างบนนั้นอะไรเงี้ย
เออ อ่า อ่า แต่ตอนนั้นยังไม่เซ็น
ยังครับพี่แต่ว่าพอไปอยู่คัสเสร็จปุ๊บ
อ่า
พอไปวันหนึ่งปุ๊บคราวนี้ ได้ไปซ้อมอะครับ พี่แต๊กก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นมึงกลับไปเคลียร์ตัวเองเลย
อ่า อ๋อคือพี่แต๊กชอบเลย
ใช่ครับ ก็เหมือนกับว่าพวกตอนนั้นที่กรุงไทยเคยไปเจอด้วยครับ แบบว่า
อ่า
เกิดพวกพี่บอยเจอพี่อำพี่อะไรพวกนี้ครับ
อ่า
เคยไปเคยไปเจอเขาอะไรเงี้ยตอนผมเล่นนครปฐมเนี่ยก็เลยเป็นแบบโชคดีไปพี่แบบ
อ่า อ่า ชีวิตสุดโหดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
สู้เหมือนกันนะตื่นเต้นไหมเวลาแบบเข้ามาเจอทีมที่มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
โหพี่ตื่นเต้นตั้งแต่เจอบุคคลแล้วพี่ ทั้งพี่แต๊กก่อนโค้ชก่อน
อ่า
อ่าพี่ต้อมณรงค์สุวรรณโชติใช่ไหมโค้ชอ่า
อ่าพี่ต้อมก็มาทำอ่า
แล้วก็เป็นพี่ป๋อมพี่อำพี่บอยบอกพี่เฮ้ยพี่โรจน์ลุงโรจน์อย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่า
เออแบบคุยก็ไม่รู้จะคุยยังไง
อ่า
ไม่รู้จะเข้าไปคุยกับพี่เขายังไงอะไร
อ่า
แล้วก็ไม่รู้พี่เขาอายุเท่าไหร่กันแล้วไม่
อ่า
คือผมไม่ไม่ตามไม่อะไรรู้แค่ว่าเขาเล่นทีมชาติเขาเล่นอะไรเงี้ยอ่าประมาณเนี้ยพี่แต่โชคดีที่ว่าพี่เขาก็แบบเป็นกันเองกับเรา
อ่าเขาเป็นตัวทีมชาติอ่า ช่วงที่เปลี่ยนถ่ายล่ะเบนซ์ทำไมเราตัดสินใจไม่ไปเพราะว่าช่วงที่เปลี่ยนถ่ายจากจากกรุงไทยเป็น บี จี มันมีตัวที่ย้ายออกไปเยอะเลยนะ
อ๋อไม่พี่ ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไปพี่แต่ว่า
อืม
ไม่มีใครที่จะหยิบไปมากกว่าพี่
จริงเหรอ
แบบว่า
ระดับนี้นะตอนนั้นนะนะเล่นเอซี
โอ้โห ไม่พี่
แอล แล้วนะ
ใช่ครับพี่เหมือนกับเราไม่ได้ไปไป ยังไงพี่ไม่ได้ไปหามันเนี่ย
แต่ตอนนั้นเป็นพวกที่ดังคือไอ้ยิ่งถูกป่ะ
ครับมียิ่งมีพี่แป๊ะอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ยิ่ง เออแปรพีทพงศ์อ่าเพราะตัวทีมชาติอยู่แล้ว
อ่าพี่บอยอะไรประมาณนี้ครับคือพี่อาร์มพี่โรจน์อะไรอย่างเงี้ยครับคือผมก็
อ่าอ่า
ผมแค่เกี่ยวกับพี่บอยไว้ว่าพี่บอยเอาเอายังไงพี่ไปไปไหนไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ่า
เพราะสนิทกัน
ใช่พี่พี่บอยมีมีมีทีมที่ไหนพี่ <laughs> แล้วแล้วถ้าถ้าเขาเอาพี่แบบว่าพี่เกี่ยวผมไปด้วยได้ไหมอะไร <laughs> อ่าประประมาณเนี้ยพี่
<laughs> เกี่ยวผมไปด้วยนะเอาผมไปด้วยได้เปล่าเออ พอไม่ไป
ครับ
เคว้งไหมแบบไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วเขาจะขายทีมจะอะไรยังไงเพราะว่ากรุงไทยตอนนั้นมันยิ่งยิ่งกว่านครปฐมอีกอะคือมันต้องเป็นจดทะเบียนนิติบุคคลอะไรตอนยุ่งยากของเขา
ใช่
เอ เอฟ ซี เลยอะ
ใช่ครับพี่แต่
แล้วมันทีมมันยุบเลยนะนครปฐมมันยังไม่ถึงขั้นทีมยุบนะ
<laughs> แต่
ถูกป่ะ
ผมมองว่าแบบตอนนั้นมันเพิ่งเริ่มเริ่มมีข่าวว่าจะไม่ทำอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็อีกอย่างผมคิดว่าเดี๋ยวพี่เขาหาทีมเนี่ย
อ่า
ก็คงจะแบบไปรวมๆกันมั้งอ่าคือ
อ่า
เขาบอกว่าเหมือนพี่พี่ๆเขาคุยกันนะครับ
อ่า
เฮ้ยมีบางกอกกล๊าสมามาเทคโอเวอร์
มาเทคโอเวอร์เออ
เฮ้ยเป็นทีมโรงงานนะเว้ยอะไรเงี้ยคือแบบเป็นทีมที่ผลิตขวดอะไรเงี้ย
เออเออ ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักบางกอกกล๊าสเลย
แล้วก็ไม่หาไม่หาข้อมูลไม่หาข้อมูลด้วยพี่คือไม่ไม่รู้พี่คือเหมือนกับว่า
รู้แค่รู้แค่ว่าทำขวด <laughs> เออ อ่า
พี่ว่าไงไปด้วย
อ่า
อ่าทีมนี้แหละมาเทคโอเวอร์เรา
อ่า
เออเอาไปพี่ไปเล่นเพราะว่าตอนนั้นคืออยากเล่นฟุตบอลนั่นแหละครับเป็นแบบ
อ่า
ลุยๆกันมาจนแบบเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ยครับพี่
จริงๆอ่ะไล่เล่าเนี่ยจะโยงถึงเรื่องนี้เพราะว่า บี จี เข้ามาช่วงแรกๆเขาจะมี Rabbit Girl
อ๋อ
คุณเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานตำนานที่ ไปลุยกับ
<laughs> ไม่หรอกเป็น
กับผู้หญิงอยู่ข้างสนามก่อน
<laughs> เป็น เป็น เป็นจังหวะมากกว่าพี่
ยุคนั้นเนี่ยมันมีอยู่สองทีมยุคนั้นอ่ะมันมีอีกทีมนึงก็คือเมืองทอง
ครับ ดีว่า
อ่าเมืองทองก็คือดีว่าแล้วก็อ่าเนี่ยหลายคนก็
อา <chuckles>
จัดกันหมายถึงว่ารักกันรักกันรักกันเออรักกันหลายคนเออคุณไปจีบน้องนัทยังไงเพราะว่าตอนนั้นน่ะถ้าใครติดตามฟุตบอลไทยตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยจะมีแบบเว็บบอร์ดชื่ออะไรนะไทยแลนด์สู้ๆใช่ไหมมีพันทิป
รู้จักกันอาครับ ครับ อาไทยแลนด์สู้ ๆ อา ใช่ครับใช่
มีพันทิปเขาจะแบบว่าเหมือนแบบไปถ่ายคือเมื่อก่อนมันไม่มีเว้ยผู้หญิงแบบไปอยู่ข้างสนามอะ
อา ครับ ๆ
ใช่ไหมแล้วเขาก็ไปถ่ายรูปตามถ่ายรูปแบบผู้หญิงไปลงไปลงไปลง
ครับ
น้องนัทเนี่ยเป็นหนึ่งในเน็ตไอดอลสมัยนั้น
คือตอนนั้นไม่ ไม่ ไม่ได้เล่นพวกนี่ด้วยแหละพี่
อ่าไม่มีไม่มีเออ
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าใครคอมเมนต์ใครอะไรยังไงคือไม่ไม่
อ่า
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
อ่า
ก็ยังไงก็ว่ากัน แต่ว่าเหมือนกับมันได้เจอกันบ่อย ๆ มั้งครับ เตะบอลแล้วได้เหมือนกับว่า
อ่า
ก็ลองเนี่ยแหละครับ พี่ พี่บอยลองขอเบอร์หน่อยขออะไรเงี้ยอาอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยนี่คุณเริ่มจีบลุยเหรอคุณลุยเลยเหรอโอ้โห
แบบว่า ลองคุยได้ไหมพี่ อะไรเงี้ยอาประมาณเนี้ยแหละครับ
อ่าอ่า
ก็คุยได้ก็คุยมาเรื่อย
อ่าอ่า
ๆมา อย่างงี้ครับพี่
จีบน้องนัทอยู่กี่กี่เดือน
นานนะครับพี่ คือเหมือนกับว่ามัน เวลามันไม่ได้เจอกันอะพี่เออ
อ่า
แต่ว่าได้คุยกันมากกว่า
อ่า
ก็ไปกินข้าวบ้าง อะไรอย่างเงี้ยพี่ ใช้ เขาเรียกอะไร เป็นภาษาเหมือน ส จีบสมัยก่อนนะพี่ แบบว่า
ยังไงอ่ะเฮ้ยผมว่า
ไม่ ไม่ ไม่ได้เจอแบบว่า
เรานี่ยุคใกล้เคียงกันพี่แก่กว่าเบนซ์ไม่กี่ปี
<chuckles>
เราในยุคใกล้เคียงกันจีบไงจีบไง
ก็ ก็โทรคุยกันมากกว่าพี่
อ่ามันไม่มีเท็กซ์เมื่อก่อนไม่มีพิมพ์ใช่ป่ะเออโทรคุยกัน
ไม่ใช่ไม่ ก็เป็นข้อความ
ไอ
อ่าข้อความว่า
้
บอกฝันดีก่อนนอน
เอ้ยโคตรหล่อ
อะไร <chuckles> ประมาณเนี้ยพี่ อ่า มีเวลาว่างวันนี้หยุดแข่ง แข่ง แข่งเสร็จ อย่างเงี้ย
แข่งเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งว่าง
อ่า ก็ไปอ่า ก็ไปกินข้าวไหม อะไรอย่างเงี้ยอาประมาณนี้ครับ
ได้ไหมอ่าเขาพอเลยว่าเขารับได้
ครับ ก็ ก็เหมือนให้เขามาดูด้วยมั้งพี่ว่าแบบสังคมฟุตบอลเป็นยังไง
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยพี่
แต่เราไม่ใช่นักบอลเจ้าชู้ถูกป่ะ
คือมาถึงตอนนี้มันก็ไม่ได้เตลิดเติด แบบไม่ได้เป็นวัยรุ่นสมัยก่อนที่แบบว่า
อ่า
เฮ้ย ผม อ่า ไปคุยคนนี้ไป
อ่า
อ่า ลองขอเบอร์อะไรมัน
ตอบหน่อยว่านักบอลเจ้าชู้จริงหรือเปล่าอันนี้อยากมีคนอยากรู้
อ่า เป็นยุคนะพี่
อ่า
สมัยก่อนผมว่ามันอาจจะเป็นยุคที่แบบว่าเริ่ม
อ่า
เริ่มมีสีสัน เริ่มมีเสียงขึ้นมาของฟุตบอล
อ่า อ่าอ่าอ่า
คราวนี้เป็นที่รู้จักของทุก ๆ คนเนี่ย
อ่า
มันก็เลยทำให้แบบว่า
ใครก็อยากเข้ามา
มีบ้างใช่ มีบ้างพี่ที่แบบว่า
อ่า
เฮ้ย ผม คนนี้ดีกว่า ลองคุยคนนี้ดีกว่า
อ่า
พอเขารู้เราเป็นนักบอลมีชื่อเสียงก็
อ่าอ่า
คุยได้ไหมอา
อ่า
เราก็ไม่ ผู้หญิงก็ไม่รู้หรอกว่าบางทีเราคิดอะไรยังไงกับเขา มันก็แล้วแต่
อ่าอ่าอ่า
แต่ แต่บุคคล แต่พอยุคนี้มันมี
ถูกป่ะ
Social เข้ามาเยอะ
อ่า
จะทำอะไรมันก็
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจะไป direct ดี
ลำบากใช่ครับพี่อา
เอ็มก็ไป่
ใช
ทักครับทักครับงี้ไม่ได้แล้ว
ประมาณนี้ <chuckles> ก็มีกลับมาก็เป็น โดนสื่อเล่นงานมันก็
อ่าแคปแคปไปลงแคปไปลงเฟซบุ๊ก
ใช่
นักบอลแม่งจังไรทักมาโอ้เรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ <chuckles> มันคนละคนละยุคกันผมว่านะ
เรียบร้อยเลยเออเรามองยังไงว่าในเด็กอย่างต่างจังหวัดอย่างเราอะโอกาสในการไปติดทีมชาติเทียบกับคนอื่นๆเพราะว่าในทีมรุ่นพี่ก็มีอย่างพิชิตพงศ์มีคนโน้นคนนี้ที่ไปติดอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ พี่เคยสัมภาษณ์ผม
เออ
ที่ บี จี ตอนนั้น
เออ
รู้สึกถอดเสื้อคุยเลยมั้งพี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เออ เออ
What?
โอ้ย
คือณตอนนั้นนะพี่คือก็เริ่มมีมีมาตรฐานในการเล่นมากขึ้นมีความสม่ำเสมอ
อ่า อ่า ได้ลงบ่อย
ก็ใช่ครับพี่ก็เลยเป็นที่จับตาของสื่อ
ๆ อืม
แล้วก็ของทีมชาติคือตอนนั้นน่ะก็เอาคนที่หยิบเล่นได้เลย
อ่า
ไม่ต้องเอาเด็กมาปั้นไม่ต้องมองถึงอนาคตแต่ว่ายุคนั้นน่ะพี่มันสามารถที่จะคาบเกี่ยวกันยุ่นรุ่นอายุได้มากขึ้นและไม่มีใครบอกว่าอายุเท่านี้เล่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ ในยุคสมัยนั้น
ใช่ครับพี่ก็สมัยนั้นก็พี่แบนก็ยัง
ก็ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นอยู่ใช่
ใช่ครับพี่ใช่ไหมครับพี่ แล้วพอพี่แบนปุ๊บพี่แบนพี่เทิดอะไรพวกนี้ที่เขาเล่นเป็นตัวหลักอะไรเงี้ยครับพี่สำรองครับพี่
อ่า อ่า
ก็จะมีพี่แป๊ะพี่โก้ขึ้นเริ่มขึ้นมามีพี่ตั้มณรงค์ชัยอะไรเงี้ยพี่รุ่นน้องก็จะมีอดุล
อ่า อ่า
ที่จะขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า
จักรพันธ์
อ่า
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาแซงพวกนี้
ทำไมถึงแบบตัดสินใจอยู่กับ บี จี ไปตลอดอ่ะ อ่ะ โอเค มีไปยืมไปเชียงรายไปโน่นไปนี่บ้าง แต่ว่าเราก็กลับมาอยู่ในอยู่ใน moment ที่โอเคเลยสำหรับเราอ่ะ กับ บีจี
พอพอได้เข้ามาปี
อ่ะ
สองพันเก้า แล้วครับพี่
อืม
คือเหมือนเราได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยทีมฟุตบอลเนี้ยดูแล้วอ่ะเขาไม่ได้ทำแค่แบบเป็นองค์กรไม่ได้ทำแค่แบบว่าฉาบฉวยอ่า
อ่าโปรโมท เออ
หนึ่งเริ่มมีอ่าความมั่นคงมากขึ้น
อืม
ผู้ใหญ่เอาจริงมากขึ้นกับสนามกับ
อืม อืม
การดูแลนักฟุตบอลความอำนวยความสะดวกทุกอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม
มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วตอนนั้นก็เริ่มได้เล่นอย่างเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือเราต้องทำยังไงก็ได้ที่แบบว่าทำให้มันดีดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่า อืม
แล้วอีกอย่างคือพอเข้ามาได้ปีสองปีสามปีก็เริ่มมีความผูกพันเงี้ยพี่
อ่า
ก็ทำยังไงก็ได้ที่จะช่วยเล่นเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แต่ช่วยเริ่มเริ่มรักสโมสรมากขึ้นอย่างเงี้ยครับพี่
อ่าอ่าอ่า บทสรุปของอาชีพการค้าแข้งแชมป์ไทยลีกกี่สมัย
แชมป์ไทยลีกสองครับพี่
สองกับเชียงรายหนึ่งกับบีจีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
เอฟ เอ ได้ไหม
เอฟ เอ ได้กับอ่าบีจีแล้วก็ถ้วยกอพวกนี้ครับควีนคัพอะไรประมาณนี้ครับ
ได้กับบีจีใช่ไหม ถ้วยกอ อ่า อ่า ถือว่าประสบความสำเร็จไหมเบนซ์ในมุมมองของเรา จากจากมุมมองที่เราย้อนกลับมาที่ที่
ส่วนตัวผมนะพี่ ใช่ย้อนกลับไปผมว่าผม
ที่เด็กๆอ่ะ
ก็โหได้เยอะนะพี่
อืม
ได้เยอะมากครับโดยที่แบบว่าถ้าเกิดคาดหวังกับตัวเองว่าเราเล่นบอลอ่าตั้งแต่เด็กเล่นบอลโรงเรียนมาเล่นเยาวชนทีมชาติมา
อ่า
อาจจะโหยหามากกว่านี้
อ่า
อ่าแต่ว่าผมก็มองว่าอะไรก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ไม่ไปยุ่งกับเขาไม่ได้เริ่มไม่ได้อะไรในความสามารถที่มีอยู่ก็โกยมาได้เท่านี้ก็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 เอาแล้วครับพี่อ่า
<laughs> เออเออ ก็ถือว่าโอเคแล้วเออ ก็ถือว่าโอเคแล้ว โอ้ถือว่า
ใช่ประมาณนี้พี่
สู้มากแล้วก็จริงๆอยากจะให้แบบที่ที่มาสัมภาษณ์เนี่ยอยากให้มันเป็นแบบตัวอย่างให้กับน้องๆอะคือเด็กสมัยนี้มันมันไม่เหมือนสมัยสมัยเราถูกป่ะ
ครับครับ
สมัยเรามันจะเป็น generation ที่อ่ะแม่งเก่าแม่งวินเทจแม่งอะไรแม่งก็ยากติดต่อยากคุยกันยากเดี๋ยวนี้มัน
ครับ
everything มันคืออยู่ในโซเชียลทั้งหมด
ใช่ครับ
มันง่ายมันง่ายที่จะหลงทางมันง่ายที่จะแบบเลี้ยวไปโน่นไปนี่เลยก็เลยแบบเออถ้ามันมีสักคนหนึ่งที่มันเป็นเป็นตัวอย่างได้เราก็อยากจะเอามาออกอย่างโก้เดอะสกอร์มันก็
ครับ ครับ
ทุกวันนี้มันก็ยังเล่นของมันอยู่มันก็เออถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่
ใช่ครับ
น่าสนใจอะไรเงี้ย
โหเก่งมากนะพี่
เก่งโค้ชเก่ง
ผม ผมเคยเจอแกตอนบอลกีฬามหาลัย
อืม อืม
เอาละมาร์คคนนี้คนเดียว
เออ
เอ็งวิ่งตามเขาอย่างเดียวเอ็งวิ่งเลย
เออ เออ
ไปไปอย่างเดียวอย่าให้เขาพลิกอย่าให้เขายิงอย่าให้อะไรผมตามเลยนะพี่ตาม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 มีอยู่แป๊บนึงว่าผมเผลอยังไงไม่รู้พี่
เออ เออ
แล้วจังหวะมันไม่ได้แบบเหมือนเสียเหลี่ยมหลอกอะพี่โก้หลอกฟึบ พลิกได้ม้วนกันไปได้ทำตุ๊บตุ้มเอ้าเฮ้ย
โดนแล้วเหรอ
โอ้โหแม่งเอ้ยเอาเว้ยไหลแน่เลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
คือแล้ว เหมือนเคยเห็นแกเล่นแล้วก็มาเล่นมาเจอกันแข่งอย่างเงี้ยโอ้โห
อ่า
แล้วบวกกับแกมีคนอื่นที่เล่นร่วมกับแกด้วยโอ้โห
อ่าไปกันใหญ่
เอาแหมาดีกว่าเอาแหมาดีกว่าเอาแหมาดีกว่า
เออวางเป้ากับ อนาคตหลังจากเลิกเล่นยังไงอ่ะ
ก็ต้องนี้ตอนนี้ต้องตอบแทนสโมสรแล้วพี่
เป็นโค้ช
ครับก็หน้าที่ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยอะไรที่ช่วย
อ่า
ในสโมสรได้ครับพี่เพราะว่าตอนนี้ในงานในสโมสรก็น่าจะเยอะมากครับพี่
อ่า อ่าเป็นโค้ชเบนซ์
<laughs> โอ้โหนึกภาพก็ยังนึกไม่ออกครับพี่เพราะว่าผม เหมือนกับเอ่อเราเราทำตามมามาตลอดไงพี่อ่าแล้ว
อ่า
แล้วพอวันหนึ่งเราต้องออกไปพูดออกไป
อ่า
ออกไป
นำเออ
ทำให้อ่าออกไปนำเงี้ยพี่มันก็เลยอาจจะแบบมีประหม่าบ้างผมว่า
เออ คุณดูพิชิตพงษ์เงฉิวดิโอ้เขาเพิ่งเลิกเล่นก่อนคุณครึ่งฤดูกาลเองเป็นโค้ชเนี่ยยังเป็นโค้ชมาแล้วเลยคุมทีมไทยไอเดียไออีกสองมาแล้วเลย
<chuckles> อาครับ อาครับ
ปรึกษากันบ้าง
ครับก็ ก็
ยังคุยคุยกันไหมกวนกรุงไทย
คุยครับคุยครับคุยก็ยังคุยติดต่อกันครับ ก็แต่ว่าก็ไม่ได้ไปแบบว่าลงลึกเรื่องอ่านอกสนามมากอะไรเงี้ยพี่แต่จะจะโฟกัสกันเรื่องงานอะไรเงี้ยครับพี่
อืม อ่า อะไรอ่ะ อ่าโอเคเอาฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยเบนซ์ที่เขาแบบ ยังชื่นชอบยังติดตามแล้วก็คุณปิดฉากอาชีพการค้าแข้งได้
อ่า <chuckles>
สวยงามมากนะผมบอกเลยสวยงามมากยิงประตูนัดสุดท้ายอะไรเงี้ย
ก็โชคดีครับพี่ผมว่าโชคดี
アンビリバボールゴールスーパーゴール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 ミラクル見たかぞワールドオールスター追加点。
ฝากถึงอันนี้ก่อนดีกว่าครับพี่อ่าบอกถึงน้องๆน้องๆที่ตอนนี้กำลัง
อ่า อ่า
เริ่มหรือว่าน้องๆทุกคนกำลังเล่นอยู่ตอนนี้
อ่า ครับ
ก็พูดในฐานะที่พี่ตอนนี้ได้เลิกเล่นแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ขยันแล้วก็อดทนนะเพราะว่า
อ่า
ฟุตบอลน่ะ มันมันเปลี่ยนแปลงกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วมันต้องมีบททดสอบมาทดสอบเราทุกวันอยู่แล้ว
อืม
วันนี้อ่ามาจากบ้านไม่รู้เป็นอะไรแหละมันก็จะไปลงที่สนามทุกคนก็จะ
อืม
ต้องพบเจอกันน่ะมันก็จะมีอะไร
อืม
คนที่มาเจอกันมันต้องทดสอบกันทุกวันอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วต้องอดทน
อืม
บางวันซ้อมไม่ดีไม่ได้ดั่งใจก็พยายามอดทนขยันซ้อมขยันดูแลตัวเอง ยังไงมันไปได้ถึงแน่ครับผมว่านะ
อืม
สู้กับมันไปครับถ้าเราเลือกใช่ไหมแล้วยังไง
ครับ
เรารักมันไปแล้วเราเลิกกับมันไม่ได้หรอกครับ
นี่เป็นไงเนี่ยคุณพูดเหมือนแบบเวลาคุณจีบหญิงอะ จีบหญิงใช้ใช้มุกนี้เนี่ย
ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมนักบอลถึงมีแฟนสวยกันเยอะเลยอันนี้ถามหน่อยดิ
ผมมองว่าด้วยองค์ประกอบมั้งครับว่า
อ่า
สมมุติว่าเราเรามีความสามารถในการเล่นกีฬาหน้าตาไม่ได้แย่เกินไป
อ่าเฮ้ยคุณนี่ถือหล่อถึงขั้นหล่อแล้วโอ้
อะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ก็เลยแบบว่าลองกล้าคุยมั้งครับพี่พอเราลองคุยปุ๊บเนี่ย
อืม
ผู้หญิงที่เขาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาหน้าตาดีแล้วเขามาชอบเราเนี่ยก็อาจจะชอบในความสามารถด้วย
อืม